โอ้โหสองตัวครับ
เฮ้ยถ่ายเลย
สวัสดีครับวิถีคนมอญครับวันนี้มากับพานมืดคนเดิมครับผมพานมืดสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ช่องวิถีคนมอญจะพาไปล่ากระปอมครับ
รถมา
ไปชมกันครับกำลังคล้องครับ มับเข้าให้เรียบร้อยครับแต้มแรกครับ แต้มแรกครับ ครับแต้มสองครับมาแล้วแต้มสอง
แต้มสองอะไร
พลาดครับใบไม้ครับผม
ได้แต่หางได้แต่หาง
เรียบร้อยครับแต้มสี่ครับมาแล้วผ่านมืด ออกหากินหมานครับไม่เคยพลาดครับ สำหรับผ่านมืดคนเดิมครับผม วันนี้เราจะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมนะผ่านมืดจะ
ผัดเผ็ด
รังสรรค์เมนูอะไรวันนี้
เฮ็ด
ไปแล้วครับเอาเอาเอาหลุดครับหลุดหลุด
โอ้ยมีเรื่องใส่ไปพ่นปากถุงเลย
หมดเลยผาดครับพี่น้องเรียบร้อยหายจมครับเงียบจมครับ
ไม่พ่นปากถุงเลย
หมดเลย
โอ้ย
สายถุงพีษอีแม่กับเจ้าเอ้ยจบเลยเงียบจมเลยตอนนี้
จับกันแน่ วันนี้เมนู จี้กระปอมเนี่ย
อ๋อดูเกี่ยวเลยดู
ใส่แต่แตงโมฉ่ำๆแป้วๆแวบ
แม่เออดู
ภูมิมาจากไหน
ถ้าไม่ได้กระป๋อมวันนี้ก็ต้อง ก๋วยเตี๋ยวครับ อ้าวน้องภูมิสวัสดีนะครับน้องภูมิ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับไป มาอีกหนึ่งแต้มครับเสือซุ่มครับพานหนิงบอกเสือซุ่มมาอีกหนึ่งแต้ม ห้ามหลุดอีกเลยนาย
พยาวก่อนดื่ม
อ้าวลงถุงครับ
ไม่พลาดครับตัวนี้
เชือกจะขาดยิบไปหาเอ้ยมันเกาะ
โชว์หน่อยครับพานมืด
นี่ว่า
ครับผม
เอาลอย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 
อีกหนึ่งแต้มครับมันหมัน
ต้องเอาหมู
มาอีกหนึ่งแต้มครับ
บอกแล้วมันยังไม่ร้อน
มาตรฐานครับมาตรฐาน เริ่มเข้าดงเริ่มเข้าดงกระปอมแล้ว
โอ้มันเข้ามาตั้งนานแล้วยังไม่ร้อนมันยังไม่ร้อน
หลังจาก เดินมาเป็นกิโลครับเมื่อกี้นี่ ขาล่ามืด
ไปดูเส้นทางได้ไหม ไปดูเส้นทางการเดินมาเลย
จะเอาตัวหลังออก
มันรู้จักกูอยู่ โอ้เบาเกินกับเอาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคิดโอ้ย
เอาเร็วกูจะยิง เดี๋ยวโดดลงปาก
แฮมบริแฮมบริแกมมาสมาสนับแซบ
ไหน
เดี๋ยวจะแน็กแจ็คอยู่นี่ วงเป็นยี่แมว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของได้ได้กินรุด
ผ่านเหินแต่งบ่วงใหม่ครับเมื่อกี้นี่ ดึงฟาวครับ
ไม่จะเพิ่งเดินมา
ดูครับจะได้ไหมครับ
เฮ้ยนิวอย่าเพิ่ง ของยากเลย ไม่เข้าหัวนะ
เรียบร้อยครับหนึ่ง หนึ่งแต้มครับ
ของเราได้ปะ
เอาโพสเร็วๆอ่ะ
อ่ะเจออีกหนึ่งแต้มครับ อย่าให้หลุดเด้อรอบนี้
เบาเอสทำรุดเบาเอส
นี่เอสเร็ว
บวงแม่งไว้นั่นเลยเอา นี่ เฮ้ยโดนหนี เออตกใจตายแล้วเลย
โอ้ย
โอ้มี
มัดเลย
มีช็อตครับมีช็อต มีช็อตเดี๋ยวได้เห็นอยู่ครับ
โอ้
อีกหนึ่งแต้มครับ
เกี่ยวเลย
เมื่อกี้นี่ไม่ได้เขยา่า มัดเลยตูนออกจากถุงมัดเมื่อกี้นี่
จุดนิ้วใช่ไหม นิ้วใส่ไป
สูบเข้ามาครับเมื่อกี้นี่
เอ้ยไอ้นี่เอ้ย
ขโมยสูบเข้ามาครับ แม่แกไปหาชกสูบเข้ามาเมื่อกี้นี่
เอ้ยดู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  ไว้
ไปไปบ้านผู้ใหญ่ซะแก ไปผู้ใหญ่เลไลถามหาอยู่ไป
นิ้ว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 ลงล่างแล้ว
จำพังเลย
อีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่สิบครับ หวานหมานสวยๆครับ
โอ้จัดตัวปักเอบเลย
โอ้ หัวเขียวหัวเขียว
ไหลเดมองขาว ไหลเช้ามองเย็น
ไอ้ยา
เอายากเหลือเกินไอ้จิ๊บหาย
เมื่อลูกกระสุนไปยี่สิบห้าลูก
หมดหินไปเป็นคิวเลยนะไว้ได้ตัวเนี่ย
ใส่ถุงครับ
ตัวบักเอฟตัวบักเอฟ
โอ้โหสองตัวครับ
ล่มล่มล่มไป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 ล่ม
เฮ้ยขายเลย
อีบวงขัดบวงขัดพี่นิ้วบวงขัดพี่นิ้วจับจับบวงขัด
เฮ้ยขายเลย
โอ้หางขาดดิอีหาอีอีหา เป็นไงนะมึงสลบอันนี้คือยาสลบ
มันเพ่นไหม
เออ
ให้ดูคลังกระสุนครับ
ออกคือด้วย
คลังกระสุนครับคลังกระสุน
ยังมัน
มัน
ทราบพร้อมกัน
เดี๋ยวจับ
ครับ
มันจะกัด
แต่ไม่กัดหรอก
เออ
มึงก็ดึงหางอย่างหนูมันไม่กัดหรอก
เออ แกจับอ่ะ ไอ้กันเคสเราโดนกัด
มันเป็นเป็นเพลงนะกี้นี่ถ้าไม่มีเพลงไม่ได้หรอก เออไอ้นวดไปไหน
โม่ขนาดเล็กเลย แขนเดือดร้อนเบ้เบ้เบ้
ใช่
เดินมาเลย
อู้ประคัชแนลเฮ้ยตัวนี้ วาชินมาตนาเฮล อาชินคาชนา
เดี๋ยวเหินเอาอะไรมาให้
เออเห็นเราชูคอ ชูสี
ชูคอชูชก เดี๋ยวไล่ให้มันก่อน
จะสุดแล้วจะสุดแล้ว สู้กระโดดเลยนี่ นั่น โอ้แล้วสู้กระโดด
วันนี้ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับพานเอส
สามสิบเบ็ดตัว
เอาโหสามสิบเอ็ด
เอ้
หมานไหมพานเองวันนี้
ตัวนี้
นี่ครับ
ตาย
ตัวนี้
เน่นแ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 น่น โม่ขนาด
เนื้อแน่นๆดูครับหัวเขียวครับ
หลายพ่อยเลย
มาตรฐาน ครับมาดูวิธีการลอกหนังครับ กะปอมกา โดยพานมืดครับ
ใช่ไหม ไม่ได้
สามสิบเอ็ดโตนี่วะเนี่ย พานหนิง
เอ็ดสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด ครับ เต็มกระทะวันนี้เหมือนเดิมครับหม้อข้าวเปิงครับพี่น้อง
มีข่าวว่าไง
ครับวันนี้มี มโนชแนลครับมาเยี่ยมเยือนช่องครับ
ขอเปิงด้วยเด้อวันนี้เด้อ
แม่มาสาวกับปอมแม่วะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ครับลงกระทะแล้วเชฟมืดจัดสรรเมนูวันนี้ครัวกระปอมครับหลังจาก ไปหามา น้ำปลาตาหน่อไม้ น้ำปลาตาหน่อไม้
เกลือได้เกลือเกลือ โอ้ รุนเลยทีเดียวเชียว
ผงนัวครับ
เออขายไม่ได้เราเนี่ย
นัวผงนัว
ผงนัวผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ไง ทีเด็ด
หน่อไม้จากอาจารย์โดดเนี่ยเจ้าเก่า
หอมไหม
อืมหอมเลย
หอมหน่อไม้อาจารย์โดด
ใส่หน่อไม้ดองสักหน่อยครับ
ละลาย
อืม
ใครว่าไม่พอเวลาวันนี้
อืม
ได้แล้ว
ได้ไหนเหมือนกันนะเนี่ย
เต็มกระทะเนาะผ่านมืด
นำมาด้วยนะพอไปเกะยังไง
หอมเฮ้
ได้ที่แล้วเนาะผ่านมืด
ได้แล้วเอ้า
อ้าว ไปเชิญรับประทานครับ
มาแล้วมาแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อเปิงเด้อเปิง เสร็จเรียบร้อยครับ พวกปลอมครับ วันนี้อยู่กับทีมงานวิถีคนมอญครับ มาครับมาครับ มาครับผม
ขอสักคำพานหนิง
เดี๋ยวก่อนเด้อ ได้
ผ่านมืดครับ เต็มปากเต็มคำครับ ไม่มีหลุดครับรุ่นนี้เต็มปากเต็มคำ ครับสำหรับ EP หน้าผมจะพาไปชมอะไร รอติดตามรับชมนะครับ ช่องวิถีคนมอญขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ